สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับอยู่กับช่องบ่าวอุบลรถไถซิ่งครับ ครับคลิปนี้ยังอยู่น้ำอานนท์ขาเล็กคือเก่าครับ อ่ะ รถกะคาดเบิดว่าสัตว์แล้ววะ จวดบ่ได้เลย โอ้น้ำมันกระแพงครับพี่น้องผม ไถละสองร้อยบาทไล่ละสองร้อย สองร้อยว่าสัน นะครับถือได้แพงก็สองร้อย อ่ะ มาเบิ่งคนไถหน้าให้น้อยๆตอกล็อกครับพ่วงพอดีตาหักตาหักแต่เป็นเด็กน้อยก็สิอยู่ประมาณป ห้าป หกครับ บรรยากาศล่มบีบีคือเก่าครับพี่น้อง คุ้ยแล้วจนบ่อยากย่างครับพี่น้อง เขาเกียจนดังแขก กลับมาให้นี่ก็สิไถง่ายหลายเติบครับ ขี้ดินทรายเนาะ เสียงโบฮ้อนๆคือเก่าครับ ให้หน่อยๆไถบ่พอข้าวกันแล้วว่าซั่นว่า แดดออกกันเด้อพี่น้องเด้อบานนี่ ขี้ดินทรายเม็ดใหญ่ๆครับ ไถพ่วมพอดีบ่เลิกบ่ตื่น แต่ว่ารถเราสิอยากบืนแห้งนิดหน่อยครับขาดเบิด คันสิเปลี่ยนกับค่าเฮ็ดเวียกอยู่แล้ววะ อดสาใส่ไปซะกันเอาจนมันยืนแค่แย่พุ่นว่าซั่น หน้าน้ำหน้าตมเอาไว้คิวสุดท้ายแล้ววะ ขอเรียนอันง่ายๆสักก่อน หน้าน้ำหน้าตมก็ คาดเบิดก็อยากโอ้ยอยากยากอยู่ครับ ถ้าแม่นผู้เฒ่าก็เบิดแห้งนะครับบ่มีแห้งสิย่าง อีกบ่หลายห้อยก็แล้วครับ หน้าให้หน่อยไถคือยังข้าวเดียว เสียงโบหอนดีเด้อพี่น้องเด้อ บอกว่าให้ย่ำดูๆเนี่ยก็บ่ย่ำ คันเร่งเพิ่นก็ได้ ให้น้อยก็ไถแล้วไว้ แต่หังได้น้อยไล่ครับ ถ้านับให้ด้วยกันสิได้หลายอยู่ ไปแบบ กะบ่ถึงว่า เลี้ยวครับ อ่ะเก็บหัวงานไปพร้อม แล้วแต่สูตรไผมันครับ ตอนนี้ ความเร็วก็สิ บ่หนีสี่สิบบันไดครับรถอานนท์ เนื่องจากว่า ขาด บ่ไหวแล้วว่าสัตว์ อานนท์ว่าอดสาเอาให้มันแล้วหน้าแล้วว่า ฟังเสียงคือจัง จวดแห้งเด้อพี่น้อง แต่ก็ตามว่าอะไรครับพี่น้องผมนะครับตามอายุการใช้งาน ตัวนี้เพิ่นจัดมือสองมาเด้อครับเด้อ เพิ่นซื้อมาแล้วนะสิได้ประมาณ หกเจ็ดปีครับ ซื้อมือสองมา แต่เพิ่นก็น่าสิบ่ทัน แกะขาดครับ แต่ว่าเรื่องพวก เฟือง บายสี เดือยหมูเปลี่ยน เรียบเรียบร้อย ซีนพอตั้งพอนอนรอนาทุกปีครับพี่น้องผม รอหลังดนดนเทือว่าสันว่า อ่ะ ใกล้เห็นความจริงแล้วครับ จันจ่อมอเข้ามาหลายเหรอ กับ L สี่ เจ็ดศูนย์แปด รุ่นเก่าเสากลมคู่ใจอานนท์คาเหล็ก ไอ้หนุ่มท่อคู่ว่าจัน สมญานามเพิ่น ให้นี่ก็ประมาณ งานหน่อยๆครับ นี่ออกไปหาสองงานนี่ละ ต่อครับเป็นตะหักตะหักในหน้า สไตล์การไถนารับจ้างครับ เขาสีบ่ ถอยเสียงแทงมุม ซ่าว่าสันหรือจังไดบุครับเรียกแต่สูตรไผสูตรมันหรอวะ น้ำแก่น้ำมุมมันก็บ่เหลือหลายปานใดนะครับ แต่ว่าถ้าว่าผิดบ่ก็บ่ผิดครับ ว่าแต่บ่เห็นหญ้าเห็นยูสี่ขึ้น สองร้อยก็น้ำมันลิตรละ สามสิบสองบาทเกือบสามสิบสามบาทครับพี่น้อง กะ บ่ฮู้ว่า ยังหน่อยยังหลายส่ำใด น้ำมันนี่ก็ตีไปลิตรละ โอ้ไรละลิตรกว่าครับ แต่ว่าไรละลิตรนั่นฝันเอาครับ เล่นค่อยๆซาๆเงียบๆเขาเร่งบ่เหยียบได้อยู่ครับ กับปั่นนี่เด้อพี่น้องเด้อ ปั่นนี่ก็อยากเปลืองแน่ แต่ว่าอันก็เลยเอาเร็วกว่าไถครับ อ่าเหลืออีกสองห้อยพี่น้อง แดดคักเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งมุมทางใหม่ อ่าซูมให้เบิ่งไกลๆแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง เขาใกล้บ่ได้ครับ ฮ้อนแห้งครับแดดฮ้อน กล้องก็ อยากยอมแพ้ครับคันแดดหลาย อ่า จันจอมอเขามาใกล้แล้วครับ กะทั้งนั้นเพิ่นก็ เก็บมาแล้วเรียบร้อย อ่ะดันทอเขา วามสิอยู่หลังกันแท้เฮียต้องคือเก่าแล้ววะ <laughs> นี่เอาดินใส่น้ำแน่น่ะแหมมันจังอยู่นั่นแล้ว บางทีครับมันบ่แล่นเลยเด้ครับรถ มันเบิดแห้งอีหลีครับ แล้วว่าดันดินนี่ครับตกตมนี่ไปบ่ได้เลย มา สิแล้วแล้วครับพี่น้อง บาทสองบาทท่านละก็สิแล้ว รถมันก็ใจสู้เด้ครับ เบิดเหียเบิดแห้งปานใดก็ยังไปอยู่ แนวคนขี่มันมาดิแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ซ่ามันเว้าได้มันก็สิว่าให้หยุดนั่นแหละครับ อาครับคลิปนี้ฝากพี่ต้นน้อง ซ้ำนี่สก่อนพบปอกันใหม่ อีกคลิปหน้าคลิปไหนครับพี่น้องผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อสวัสดีครับ